สวัสดีครับเรามาเรียนรู้เครื่องดนตรีต่อไปนะครับเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่าเช่นเคยนะครับชิ้นนี้เรียกว่าโหวดนะครับโหวดเป็นเครื่องดนตรีที่เป็น น้องใหม่สุดนะครับ ที่เกิดขึ้นมานะครับ ยังไม่นานเท่าไหร่นะครับโหวดนะครับเป็นเครื่องดนตรีที่พัฒนามาจากสางข้าวนะครับแล้วก็ถูกนำมา เปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้วก็พัฒนามาเป็นไม้ไผ่เหี้ยหรือว่าต้นอ้อต้นลำแคนนะครับโดยคุณครู ทรงศักดิ์ปฐมศิลป์นะครับ โหวดนะครับมีส่วนประกอบที่สำคัญนะครับอยู่ หลักๆก็คือมีอยู่สามชิ้นนะครับอันหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ คือลูกโหวดนะครับลูกโหวดหรือว่าตัว ที่ให้เกิดเสียงนะครับ เสียงต่ำเสียงสูงนะครับตัวนี้แกนโหวด ทำจากไม้ไผ่ นะครับแกนโหวดที่ยาวถึงนี่เลยนะครับเพื่อจะยึดตัวลูกโหวดเนี่ยให้ติดกับแกนนะครับ ต่อไปตัวนี้ ขี้สูตรหรือว่าชันนรงค์นะครับ เอาไว้ติดตรงปลายหัวโหวดนะครับแล้วก็ปรับแต่งให้มีการมีเหลี่ยมมีเพื่อให้ลมลง รูโหวดได้ดีเสียงก็จะก้องกังวานนะครับถ้าเกิดไม่มีไม่มี หัวตรงนี้ขี้สูตรตรงนี้ เสียงที่เราเป่านะครับมันก็จะไม่ก้องกังวานนะครับจะไม่มีมิติของเสียงนะครับ ขี้สูตรตัวนี้นะครับ นอกจากอยู่ตรงนี้แล้วนะครับอยู่ ก้นของโหวดก็จะมีขี้สูตรด้วยตัวนี้การตั้งเสียงโดยการยัดขี้สูตรตรงตรงรูล่างนะครับยิ่ง ยัดขึ้นเท่าไหร่นะครับเสียงก็จะสูงขึ้นเท่านั้นนะครับการตั้งเสียงการวัดเสียงโดยการยัดขี้สูตรนะครับหรือว่าชันนรงค์นะครับ ส่วนเทคนิคการ บรรเลงการเล่นดนตรีเครื่องนี้นะครับก็ เป็นเครื่องเป่านะครับแล้วก็เครื่องนี้นะครับเป่าออกอย่างเดียว นะครับเราไม่มีการดูดนะครับเป่าออกอย่างเดียวโดยการเป่านะครับเราใช้เทคนิคการผิวปาก นะครับ การผิวปากนะครับคือทำลมให้ เล็กที่สุดนะครับ แล้วก็เป่าลมออกมานะครับแล้วแต่ไม่มีเสียงนะครับไม่มีเสียงผิวปากนะครับมีแค่ลมอย่างเดียวนะครับโดยในการเป่าเนี่ยให้ตรงรู แต่ละโน้ตแต่ละโน้ตนะครับให้มากที่สุดนะครับ อ่าอย่างเช่นเราจะเป่าเสียงลานะครับแล้วก็ นะครับ ทางนี้นะครับเพื่อให้ เป่าได้เสียงที่ชัดเจนนะครับเทคนิคในการเป่านะครับเราจะ มาดูที่ปากก่อนนะครับปากหรือว่าตรงริมฝีปากเนี่ยนะครับเราจะเราเป็นลักษณะของการยิ้มนะครับยิ้มก่อนนะครับยิ้มเสร็จปั๊บพอเรามาเป่า แก้มนะครับของของผู้เป่าเนี่ยผู้บรรเลงเนี่ยจะไม่พอง อย่างนี้นะครับถ้าเกิดอย่างนี้ก็คือเป่าแล้วมันเปลืองลมมากนะครับเป่าได้ไม่นานนะครับถ้าเกิดเราเป่า แก้มไม่พองนะครับแล้วก็เก็บลมมามาออกน้อยๆเนี่ยพอดีเนี่ย ในการเป่ามันก็จะง่ายขึ้นนะครับเทคนิคการเป่านะครับโหวดเมื่อเราเป่าเป็นแล้วนะครับเป่าเป่าออกได้แล้วนะครับเราก็จะมาดูเสียงนะครับอย่างเช่นเราฝึกลายเต้ยโขงง่ายๆนะครับลาลาซอนมีลาเหมือนเดิมเนี่ยนะครับเราก็จะมา ดูโน้ตก่อนนะครับ ไล่นิ้วก่อนไล่ไล่เสียงก่อนนะครับลาลาซอนคือชี้ให้ถูกตัวตัวโน้ตนะครับลาลาซอนมีลาซอนโดลาลาซอนมีลาซอนมีเลโดมีเลซอนมีเลโดลาโดเรมีเลโดซอนลาโดเรมีเลโดซอนลาเมื่อเราชี้ถูกลูกปั๊บอ่าเราก็จะมาบรรเลงโดยใช้เทคนิคการเป่าเหมือนเดิมนะครับ นะครับการเป่าโหวดนะครับโดยใช้ลมเป็นตัวกำหนดเสียงเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราเป่าถูกวิธีเนี่ยเราก็จะไม่เหนื่อยง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดเราเป่าผิดวิธีปั๊บนะครับก็จะทำให้มีอาการหน้ามืดตาลายนะครับการเป่าโหวดนะครับมีใช้การใช้ลมนะครับมีอยู่อ่าอยู่สาม สามเทคนิคนะครับโดยเทคนิคแรกก็คือเป่าเสียงยาว นะครับ นะครับเทคนิคที่สองคือเป่าเสียงสั้น นะครับแล้วแต่เพลงนะครับ เสียงสั้นเสียงยาวแล้วก็เสียงสั่นนะครับสั่นหมายถึงเหมือนเราเอื้อนลูกคอนะครับ จะมีการเขย่าหรือว่าใช้คอให้ลูกลมลมก็ได้นะครับ นะครับขอจบการนำเสนอ โหวดเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ